โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวเหี้ยไม่รู้นะครับ โอเคครับ น้องผมขอมาครับ แม่งโหลดไม่เป็น แม่งโง่ครับ โอเคครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ผมต้องยืมลิงก์ของผมมานะครับ เอาไอ้เหี้ย กดผิดครับ เอาแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ เข้าที่นี่ครับ เอามาอีกที เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับที่ผมโพสเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ ป๊าบ กดเลยนะครับ เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ คุณคลิกเข้าไปเลยครับ นี่ครับ มันจะดาวน์โหลดข้างล่างให้ครับ เห็นไหมครับ โอเค เนี่ยครับ จำไว้นะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดครับ โอเคครับ น้องผมแม่งโหลดไม่เป็นครับ แม่งบ้าครับ โทรมาหา โอเคครับ นี่ครับ พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ดูนะครับ เข้าที่นี้ ปั๊บ นี่ครับ เหี้ย ต้องลบมั่งแล้วนะ ต้องสอนน้องลงครับ น้องมันโง่ครับ ลงไม่เป็น นี่ครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ป๊าบ เรากดรันเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ